ดูแลสุขภาพของเราให้ดี ปลอดภัยจากภาวะน้ำตาลในเลือดสูงวันนี้ปลาจะมีผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะไปเยี่ยมคุณลุงอย่างขั้นกัน อันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรชีวา จากผักเชียงดา ออร์แกนิกแท้ 100% แบบ ชาชงค่ะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ หลายคนถามพี่ปลาพี่ปลาหนูไม่รู้เป็นโรคหัวใจหรือเปล่าผมไม่รู้เป็นโรคหัวใจหรือเปล่าวันนี้พี่เลยรวบรวม8สัญญาณนะคะและเช็คตัวเองเลย ว่าเรามีอาการผิดปกติหรือกำลังเป็นโรคหัวใจหรือไม่ มาดูกันค่ะ8สัญญาณเตือนนั้นคืออะไรบ้างตามพี่ปลามาเลย พี่ปลาคะพี่ปลาคะหนูมีอาการใจสั่นแน่นหน้าอก จุกแน่นจนหายใจไม่ออกค่ะพี่ปลา ตรงนี้มันเป็นภาวะโรคหัวใจใช่ไหมพี่ปลาบอกเลยว่าอันนี้มีโอกาสนะคะ เป็นอาการที่เราไม่สามารถสังเกตเห็นได้จากภายนอกและไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด หรือเป็นบ่อยแค่ไหนหลายครั้งที่เมื่อเดินทางไปพบแพทย์ มักไม่แสดงอาการทำให้ไงคะยากต่อการวินิจฉัย ว่าสาเหตุของอาการดังกล่าวเกิดจากอะไรมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจชนิดไหน บอกเลยว่าโรคหัวใจนะคะเป็นภัยที่เราเรียกว่าหรือเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามก็จะมีสัญญาณเตือนมานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะโรคหัวใจตอนนี้เป็นปัญหาของคนไทยกันมากและก็มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นทุกปี เพราะว่าอะไรคะโรคหัวใจเป็นโรคที่มักพบจากการพฤติกรรมการดูแลตัวเองไม่ถูกต้องการรับประทานอาหารการออกกำลังกายแล้วก็พบมากในผู้สูงอายุ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตก่อให้เกิดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจจากการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ทั้งในระดับบุคคลครอบครัวสังคมและก็ประเทศชาติ พี่ปราเน้นเลยนะคะสิ่งที่สำคัญคือสาเหตุของโรคหัวใจ สำหรับสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจมาจากหลายปัจจัยค่ะทั้งในเรื่องของกรรมพันธุ์เพศอายุที่มากขึ้น หรือแม้แต่การใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวัง เป็นไงเหรอคะโอ้โหทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเครียดสะสม การรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์บอกได้เลยว่าอาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆนะคะซึ่งโรคหัวใจก็มีทั้ง โรคหลอดเลือดหัวใจโรคลิ้นหัวใจพิการโรคกล้ามเนื้อหัวใจโรคเยื่อหุ้มหัวใจ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดและก็โรคอื่นๆที่มีผลเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจของเรานะคะ หรือโรคหัวใจเต้นแรงผิดจังหวะโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งอาการแสดงและแนวทางในการรักษาโรคหัวใจแต่ละประเทศก็มีแตกต่างกัน คราวนี้เรามาดูเลยค่ะโอ้โหพี่ปลาคะพี่ปลาคะแล้วสัญญาณเตือนอ่ะหนูอยากรู้จังเลยว่าสัญญาณเตือนของโรคหัวใจเป็นอย่างไร อย่างที่พี่ปลาพูดเสมอเลย การที่เราต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีตลอดเพราะอะไรคะ เพราะเราจะได้รู้ว่าเรามีอาการผิดปกติใดๆหรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ 8 สัญญาณเตือนของโรคหัวใจมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อที่ 1 เหนื่อยง่าย บางคนทำอะไรนิดนึงก็เหนื่อย ทำอะไรหน่อยนึงก็เหนื่อยนะคะอันนี้สำคัญ ข้อที่ 2 หายใจลำบาก เวลาที่เราออกกำลังกายหรือเดินเร็วๆนะคะ เราจะหายใจเหนื่อยและหายใจลำบากมาก 3 เจ็บหน้าอกหรือแน่นบริเวณกลางหน้าอก โอ้โห อาการต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราสังเกตตัวเองนะคะ หลายคนบอกพี่ปลาอยู่ดีๆก็แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอกมาก อย่าทิ้งไว้ค่ะ แสดงว่าอาการต่างๆเหล่านี้กำลังแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังเป็นโรคหัวใจหรือไม่ ข้อที่ 4 ไม่สามารถนอนราบได้เหมือนปกติ เพราะจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็อึดอัด ข้อที่ 5 มีอาการหอบจนต้องตื่นขึ้นมานั่งกลางดึก อาการหอบนี้สำคัญนะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ข้อที่ 6 เป็นลมหมดสติโดยไม่ทราบสาเหตุ สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาพูดเสมอเลยนะคะ เราจะเป็นลมหมดสติไป หรืออะไรเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราเกิดจากสาเหตุอะไร ข้อที่ 7 ขาหรือเท้าบวมโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ข้อที่ 8 ปลายมือปลายเท้าและริมฝีปากมีลักษณะสีเขียวคล้ำ อันนี้ในกรณีคนไข้โรคหัวใจนะคะ การต่างๆเหล่านี้สำคัญมาก การวินิจฉัยโรคด้วย Cath Lab มีคนถามพี่ปลามันคืออะไรคะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ การวินิจฉัยโรคหัวใจอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำ Cath Lab ค่ะ ในประเทศไทยมีผู้ป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจมากที่สุด เทคโนโลยีสำคัญที่จำเป็นต่อการช่วยลดอัตราการสูญเสีย คือเทคโนโลยีห้องปฏิบัติการสำหรับการตรวจสวนหัวใจแล้วก็หลอดเลือด หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Cath Lab นะคะ ประโยคเต็มๆก็คือ Cardiac Catheterization Lab ซึ่งเป็นห้องเอ็กซเรย์ชนิดพิเศษที่มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง ในการประมวลภาพหลอดเลือดหัวใจ และหลอดเลือดตามส่วนอื่นๆ สามารถปรับหมุนได้รอบทิศทางค่ะ แพทย์ก็จะดูภาพได้จากทุกมุมตามต้องการ สามารถตรวจดูซ้ำได้อย่างละเอียด ช่วยให้ง่ายต่อการวินิจฉัยโรคว่ามีความรุนแรงอยู่ที่ระดับใด สามารถตรวจดูตำแหน่งปกติและความรุนแรงของหลอดเลือดหัวใจตีบตัน นอกจากนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ สามารถดูการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ หากพบความผิดปกติเส้นเลือดหัวใจตีบอุดตัน แพทย์ก็จะสามารถทำการรักษาได้โดย การใส่บอลลูนขยายและหรือใส่ขดลวดถ่างขยายได้ทันที อันนี้สำคัญค่ะ พี่ปลาคะพี่ปลาคะแล้วอันตรายไหมพี่ปลาเน้นเลยนะคะ การตรวจพวกนี้แพทย์จะเป็นคนพิจารณาค่ะ แพทย์จะต้องยึดความปลอดภัยของคนไข้เป็นหลักอยู่แล้วนี่ไม่ต้องกังวล วิธีป้องกันโรคหัวใจ โรคหัวใจเป็นโรคที่สามารถป้องกันและลดการเกิดการสูญเสียได้ ซึ่งวิธีการป้องกันก่อนเกิดโรคเป็นวิธีการที่ดีที่สุดคือ 1 เราต้องตรวจสุขภาพประจำปี พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ ใครที่ไม่เคยตรวจสุขภาพประจำปีไปตรวจนะคะ เพราะเราจะมีโรคที่แฝงอยู่และอาจจะเกิดอันตรายกับชีวิตของเราได้ 2. พยายามรักษาโรคความดันโลหิต หลายคนมีความดันโลหิตสูง ซึ่งการรักษาหรือดูแลตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และที่สำคัญมากๆ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ ต้องไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ การอย่างหนึ่งที่รู้ไหมคะว่าการที่เราไปพบแพทย์ เพื่อป้องกันภาวะเจ็บป่วยที่จะเป็นภาวะแทรกซ้อน อันนี้สำคัญมากๆ ข้อที่ 3 รักษาโรคเบาหวาน ควบคุมเบาหวาน ไขมันหลอดเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยเสริมให้เป็นโรคหัวใจได้มากขึ้น ข้อที่ 4 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อันนี้สำคัญนะคะ โดยเฉพาะในภาวะที่คนเครียดหรือทำงานหนัก ข้อที่ 5 รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ขอเร็วขอไว ทานของทอดๆ ปิ้งๆ ย่างๆ ซึ่งเกิดอันตรายมากมาย ข้อ 6 หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ อาหารที่มีไขมันสูงจะทำให้เกิดการอุดตันทั้งหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจ ข้อที่ 7 ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ข้อที่ 8 งดการสูบบุหรี่ดื่มสุรา อันนี้สำคัญมากอีกเหมือนกันหลายรายนะคะ ที่สูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุรามากเลยค่ะ ซึ่งจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราเป็นอย่างมาก พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ การดื่มสุรานานๆส่งผลต่อตับและส่งผลต่อร่างกายของเราวันนี้ ถ้าใครยังดื่มสุราอยู่ลองดูนะคะลองงดได้ไหม และที่สำคัญมันไม่ได้มีผลดีต่อร่างกายเลย การสูบบุหรี่ก็เช่นกันนะคะ สารนิโคตินมันจะมีผลต่อหัวใจของเรามาก อย่าลืมค่ะ รักชีวิตของเราดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ดูแลสุขภาพตัวเองในวันนี้ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ คนไข้โรคหัวใจหลายรายที่ตายกระทันหัน หรือมีปัจจัยที่ทำให้เรียกว่าหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน อันนี้ต้องระวังมากๆ ตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจสุขภาพไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอเพื่อตัวเราเองเพื่อหัวใจของเรานะคะ ดูแลสุขภาพของเราค่ะ แล้วเราเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่ปลานะคะ มาดูแลสุขภาพกันค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ